ค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจของพี่ปุ๊กพิมญาดาเพื่อนคู่คิดเรื่องงานประกันภัยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่ปุ๊กขอพูดถึงเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ตัดสินใจเลือกซื้อประกันกันนะคะว่าเขาเลือกซื้อเพราะอะไร พี่ปุ๊กเชื่อว่าทุกๆคนคงคิดว่าราคาแน่นอนถูกต้องค่ะราคาเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ตัดสินใจเลือกซื้อประกันแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะยังมีอีกเหตุผลมากมายที่คุณลูกค้าให้ความสำคัญมากกว่าในเรื่องราคา พี่ปุ๊กขอยกตัวอย่าง4ข้อค่ะ ข้อที่1เหตุผลที่คุณลูกค้าตัดสินใจเขาพิจารณาจากความแตกต่างของตัวสินค้าค่ะยกตัวอย่างเช่น พี่ปุ๊ก สนใจที่อยากจะทำประกันรถประเภท3และพี่ปุ๊กก็ให้ทางโบรกเกอร์หรือนายหน้าทำใบเสนอราคามาให้พี่ปุ๊กดูสัก3บริษัท ซึ่งเป็นประเภท3เหมือนกันหมดนะคะบริษัทกอไก่ขอไข่คอควายทำใบเสนอราคาและเปรียบเทียบความคุ้มครองในแต่ละช่องมาให้พี่ปุ๊กดูซึ่งบางบริษัทอาจจะเหมือนกันและบางบริษัทอาจจะให้ความคุ้มครองมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นคือเหตุผลข้อที่1เขาพิจารณาในเรื่องของ ความแตกต่างของตัวสินค้านะคะสำหรับข้อที่2ค่ะ เขามองในเรื่องของคุณค่านะคะคุณค่าในที่นี้เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบริษัทประกันบางบริษัท มีเบี้ยประกันที่ค่อนข้างสูง เพราะ เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาให้กับลูกค้าในเรื่องของการบริการ หรือ service ในเรื่องต่างๆนะคะ เทียบกับราคาที่เขามองแล้วว่ามันเหมาะสมกับมาตรฐานของเขานั่นคือคุณค่า เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าบริษัทประกันเขามั่นใจในราคาและการบริการอะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดว่า เขาเหมาะสม เขาโอเค เขาจะไม่ลดมาตรฐานของตัวเองลงนะคะนั่นคือเขามองในเรื่องของคุณค่ากับราคานะคะส่วนข้อที่3ค่ะสิ่งที่คุณลูกค้าเขาพิจารณาก็คือ ในเรื่องของความเสี่ยงน้อยนะคะความเสี่ยงน้อยในที่นี้หมายถึงอะไร ซื้อประกันทั้งทีคุ้มครอง1ปีจ่ายเงิน1ครั้ง นะคะ บาง คัน จ่ายราคาประกันเบี้ยสูงมาก 5-6 หมื่นบาท แล้วแต่รุ่นรถทุนประกันรถนะคะเพราะฉะนั้นซื้อแล้วอะค่ะเขาต้องมั่นใจว่าบริษัทประกันที่เขาเลือกจะต้องไม่มีปัญหาในภายหลังแล้วเช็คยังไงล่ะ เข้าไปดูที่คปภ.ได้ค่ะเข้าไปดูที่ทุนจดทะเบียนได้ค่ะของบริษัทประกันนั้นๆเข้าไปดูผลประกอบการได้ค่ะถ้าคุณจะดูลึกขนาดนั้นนะคะเข้าไปดูอะไรที่เข้าไปดูอู่ค่ะเข้าไปดูศูนย์บริการที่บริษัทประกันนี้คอนแทคต่างๆข้อมูลพวกนี้ค่ะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นั่นคือเหตุผลข้อที่3นะคะและเหตุผลข้อที่4เป็นข้อสุดท้ายนั่นก็คือ คุณลูกค้าชอบในการให้บริการของตัวบุคคล หรือพนักงาน หรือนายหน้าหรือบุคคลท่านนั้น ลักษณะแบบนี้คืออะไร ตัวลูกค้าเองอะค่ะมีความต้องการที่อยากจะซื้อประกันอยู่แล้ว เขามีธงมาอยู่แล้วค่ะว่าจะซื้อประกันประเภทนี้ต้องการดูทุนประมาณนี้ต้องการซ่อมอู่ซ่อมศูนย์หรืออะไรก็แล้วแต่ปุ๊กเชื่อว่าคุณลูกค้ามีข้อมูลอยู่ แล้วส่วนหนึ่ง แล้วบวกกับโหตัวแทนคนนี้พนักงานคนนี้พูดจาโอเคมากเลยอะ ประทับใจ พี่ปุ๊กเป็นคนหนึ่งนะถ้าถูกใจตัวบุคคล และเรามีธงอยู่แล้วว่าจะเอา ตอบตกลงเลยค่ะ พิจารณาจากตัวบุคคลนั่นแหละ นะคะนี่คือ4ข้อที่ยังมีกลุ่มลูกค้าบางท่านพี่ปุ๊กเชื่อเขาพิจารณาจากเรื่องนี้และเรื่องราคาเป็นข้อสุดท้ายที่เขาจะพิจารณา นะคะหรือบางท่าน ราคาอาจจะไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจเลยเพราะเขาพร้อมจ่ายอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้น4เหตุผลที่กลุ่มคุณลูกค้าพิจารณาในการเลือกซื้อประกัน พี่ปุ๊กเชื่อว่ามีแน่นอนข้อที่1ในเรื่องของความแตกต่าง ในเรื่องของความคุ้มครองที่บริษัทประกันนั้นๆทำมาให้กับคุณคุณพิจารณาจากความแตกต่างนะคะข้อที่2คุณลูกค้าพิจารณาจากคุณค่าที่เขาจ่ายเงินไปอ่ะ เขาได้รับกลับมาน่ะมันคุ้มหรือเปล่า นะคะข้อที่3ค่ะ คุณลูกค้าพิจารณาจาก อ้าวลืมความเสี่ยงที่ฉันจ่ายเงินไปแล้วในราคาตั้งเท่านี้ มันจะคุ้มไหมวะมันจะมีเหตุอะไรทำให้ฉันลุ้นระทึกในอนาคตไหมวะตั้ง1ปีเนี่ย และข้อสุดท้าย คุณลูกค้าพิจารณาจากความชอบตัวบุคคลค่ะ และนี่คือ4เหตุผลในการเลือกซื้อประกันภัย พี่ปุ๊ก เข้า ทั้ง4ข้อเลยเอาจริงๆและเรื่องราคา เป็นตัวสุดท้ายถ้าพี่ชอบและ มันตรงกับ4ข้อแรกที่พี่พูดมานะเรื่องราคาแทบจะไม่มีปัญหากับพี่ปุ๊กเลย นะคะก็หวังว่าคลิปนี้ น่าจะถูกใจคุณลูกค้าบางท่านที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจเลือกซื้อประกันภัยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ